ที่พักอัมพวา รีวิวที่พักอัมพวา ส้มโอรสดี ลิ้นจี่รสหวาน สาวงามอัมพวา อำเภออัมพวาเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดสมุทรสงคราม จังหวัดที่มีขนาดพื้นที่เล็กที่สุดของประเทศไทย โดยอำเภออัมพวาเป็นอำเภอที่มีการเพาะปลูกต้นมะพร้าวและต้นมะม่วงอยู่เป็นจำนวนมาก และยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญสำคัญอยู่มากมายนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ตลาดน้ำอัมพวา อุทยานประวัติศาสตร์รสอง ค่ายบางกุ้ง และสถานที่อื่นๆอีกหลายที่เลยนะครับ อัมพวานั้นอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ สามารถไปเช้าเย็นกลับได้ แต่พ่อบ้านแนะนำให้ไปนอนสักหนึ่งคืนนะครับ เพื่อที่จะได้จองเรือสำหรับล่องเรือชมหิ่งห้อย ซึ่งหิ่งห้อยที่อัมพวานั้นยังมีเยอะอยู่มากๆนะครับ เหมาะกับการพาลูกๆไปดูอย่างมากเลยครับ เพราะเดี๋ยวนี้หิ่งห้อยหาชมยากมากเลยครับ แม้แต่ตามต่างจังหวัดก็ไม่ค่อยมีแล้ว วันนี้พ่อบ้านมีข้อมูลท่องเที่ยวของจังหวัดสมุทรสงคราม หรือเมืองแม่กลองมาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อนๆกดดูในคำอธิบายของวิดีโอนี้ ก็จะมีลิงก์เพื่อที่จะไปดาวน์โหลด พี ดี เอฟ ที่ท่องเที่ยวแม่กลอง หรือสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญๆของจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ เพื่อนๆสามารถโหลด พี ดี เอฟ ไว้ดูในโทรศัพท์ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ที่พ่อบ้านเคยเก็บไว้หลายปีแล้ว วันนี้ได้โอกาสเลยมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ และพ่อบ้านจะพาไปดูที่พักอัมพวาจำนวนห้าที่ ที่พ่อบ้านได้คัดเลือกมาแล้วว่าราคาไม่แพง บรรยากาศดี และอยู่ในทำเลที่เหมาะสม เพื่อนๆคนไหนที่จะไปเที่ยวอัมพวา ดูรีวิวนี้ให้จบ แล้วก็จองกันได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูที่แรกกัน รบกวนเพื่อนๆกด Subscribe ช่อง Daddy Idea Thailand ที วี ให้กับพ่อบ้านด้วยนะครับ แล้วเมื่อกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่ง เพื่อจะได้แจ้งเตือนเวลาพ่อบ้านมีวิดีโอใหม่ๆ อัพขึ้น YouTube นะครับ ต่อไปเราไปดูที่แรกกันเลยครับ อัมพวาคลับ รีสอร์ท แอนด์ สปา อัมพวาคลับ รีสอร์ท แอนด์ สปา เป็นบ้านพักติดริมคลองนะครับ บรรยากาศค่อนข้างดีนะคะ ก็จะอยู่ห่างจากตลาดน้ำอัมพวาไปพอสมควรนะครับ แต่ที่นี่สวยงามมากๆนะครับ โดยเฉพาะในตอนเช้าๆ ที่นี่สามารถตักบาตรพระริมคลองได้ มันเป็นบรรยากาศที่น่าพาลูกๆมาสัมผัสมากๆเลยนะครับ พ่อบ้านแนะนำว่าต้องหาเวลามาพักที่นี่ให้ได้สักคืนหนึ่งนะครับ แล้วยามเช้าก็พาลูกๆใส่บาตรกับพระริมคลอง คงจะมีความสุขน่าดูเลยครับ ที่นี่ลูกค้าที่มาพักหลายๆท่านรีวิวว่าอาหารเช้าอร่อยนะครับ เพื่อนๆต้องลองให้ได้นะครับ สำหรับราคาของที่นี่จะเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะกดจองช้าหรือเร็ว แต่อย่างที่บอกนะครับ ถ้ากดจองเร็วๆล่วงหน้านานๆ ราคาถูกๆก็จะมีมาให้เห็นบ่อยๆนะครับ เพื่อนๆต้องกดลิงก์จองห้องพักด้านล่างในคำอธิบายวิดีโอนี้เพื่อไปดูกันนะครับว่าจะมีราคาพิเศษหรือเปล่า ก็สำหรับอัมพวาคลับรีสอร์ทแอนด์สปานี้ ก็ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านปรกนะครับอำเภอเมืองจังหวัด สมุทรสงครามนะครับ ก็ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆไปไม่ถูกนะครับ ก็กดในคำอธิบายวิดีโอนะครับ ก็จะมีพิกัด จี พี เอส อยู่นะครับ เป็น latitude longitude แล้วก็ตรงคำว่านำทางนะครับ พ่อบ้านได้นำลิงก์ของตัว map ของรีสอร์ทนี้เอามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆกดในลิงก์ไป ก็จะ เดินทางไปถึง อัมพวาคลับรีสอร์ทแอนด์สปาได้เลยนะครับ ต่อไปเรามาดูที่ที่สองกันนะครับ ปานวิมานอัมพวาการ์เด้นรีสอร์ท ปานวิมานอัมพวาการ์เด้นรีสอร์ทเป็นบ้านพักในสวนบรรยากาศดีมากๆนะครับ ที่พักเข้าไปไม่ลึกมาก อยู่ห่างจากตลาดน้ำอัมพวาประมาณ เจ็ดร้อย เมตรเท่านั้นเอง ถ้าพาเด็กๆเดินตลาด ก็อาจจะเดินไปก็ได้นะครับ แต่อาจจะเหนื่อยนิดนึง แต่ถ้ามีรถส่วนตัวไปก็โอเคครับ จะได้ไม่ต้องเดินให้เหนื่อยนะครับ ที่จอดรถที่นี่มีไม่เยอะมากนะครับ แต่ก็เพียงพอนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดวันหยุดเสาร์อาทิตย์อาจจะต้องแย่งกันนิดหน่อยนะครับผม ที่ปานวิมานอัมพวาการ์เด้นรีสอร์ทเนี่ย ที่นี่เขาจะมี welcome drink กับวุ้นเป็ดที่อร่อยมากๆนะครับ เป็นที่เลื่องลือนะครับว่าวุ้นเป็ดที่นี่อร่อย ถ้าเกิดเพื่อนๆมาพักที่ปานวิมานอัมพวาการ์เด้นรีสอร์ทก็อย่าลืมลองรับประทาน welcome drink กับวุ้นเป็ดนะครับผม แล้วก็ตอนเย็นๆก็จะมีผลไม้มาเสิร์ฟให้ที่บ้านด้วยนะครับผม ส่วนอาหารเช้านะครับ ที่นี่มีให้เลือกสองแบบนะครับ ก็จะเป็น American breakfast นะครับ ก็เป็นพวกไส้กรอกไข่ดาว นะแล้วก็ขนมปังนะครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งคือเป็นข้าวต้มนะครับ ซึ่งขนมปัง ที่นี่เนี่ยเขาจะให้ขนมปังกับแยมทานได้ไม่อั้นเลยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถปิ้งทานเองได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมาที่นี่นะครับ ตอนเช้าๆนะครับ หากเพื่อนๆต้องการตักบาตรพระในริมคลองนะครับ เพื่อนๆต้องเดินไปที่ท่าน้ำนะครับ ก็จะห่างจากรีสอร์ทไม่เยอะครับ ก็ประมาณแค่สองร้อยเมตรนะครับ ก็ถือว่าไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ คุณพ่อบ้านสามารถพาลูกๆเดินไปได้แบบสบายๆเลยครับ ส่วนตอนกลางคืนนะครับ จะเช่าเหมาเรือไปดูหิ่งห้อยท่องแม่น้ำก็เป็นกิจกรรมที่ขึ้นชื่อของที่นี่นะครับ เพื่อนๆก็สามารถติดต่อน้องพนักงานให้หาเรือให้ได้เลยนะครับ เพราะบ้านว่าหากไปพักก็ควรจะจองเรือเพื่อชมหิ่งห้อยกันสักครั้งหนึ่งนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้หาดูในเมืองไม่ได้แล้ว สำหรับราคาของที่นี่จะเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะกดจองช้าหรือเร็ว ถ้าจองกันตั้งแต่เนิ่นๆวันนี้ ราคาถูกๆก็จะมีให้เห็นครับ ว่าแล้วก็กดลิงก์ของปานวิมานอัมพวาการ์เด้นรีสอร์ทไปจองกันได้เลยนะครับ ปานวิมานอัมพวาการ์เด้นรีสอร์ทตั้งอยู่ถนนหัวแหลมนะครับ ตำบลอัมพวา อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ตัวรหัส จี พี เอส Latitude Longitude กับแผนที่นำทางพ่อบ้านก็มีไว้ให้ในคอมเมนต์แล้วนะครับ เพื่อนๆกดเข้าไปดูในคำอธิบายวิดีโอได้เลย ต่อมาไปดูที่ที่สามกัน The Buffalo Amphawa Resort The Buffalo Amphawa Resort ตั้งอยู่ติดริมคลองเลยนะครับ ก็อยู่ห่างจากตลาดน้ำอัมพวาประมาณเกือบๆสี่กิโลเมตรเลยนะครับ แต่ว่าที่นี่ถึงแม้จะไกลหน่อยนะครับ ก็สามารถนั่งเรือไปเที่ยวที่ตลาดน้ำอัมพวาได้นะครับ เพื่อนๆสามารถติดต่อรีสอร์ทเพื่อที่จะให้เรียกเรือนำไปตลาดน้ำได้นะครับผม พ่อบ้านคิดว่าลูกๆคงจะชอบกันมากนะครับ พ่อบ้านแนะนำเลยนะครับว่าถ้ามาพักที่ The Buffalo Amphawa Resort เนี่ยควรจะจองเรือเพื่อที่จะได้นั่งไปเที่ยวตลาดน้ำและได้ดูวิวของสองฝั่งคลองที่เป็นสวนแล้วมันจะได้บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆก็จองเรือกับทางรีสอร์ทได้เลยนะครับ ถ้าใครกดจองที่พัก The Buffalo Amphawa ไปแล้ว ก็โทรหารีสอร์ทเพื่อจองเรือได้เลยนะครับ สำหรับที่ The Buffalo Amphawa Resort เนี่ยที่นี่จะมีสระว่ายน้ำค่อนข้างใหญ่นะครับ โดยสระว่ายน้ำเนี่ยมันจะติดกับห้องพักนะครับ เด็กๆจะชอบกันมากเลยนะครับ และที่นี่มีคอกเลี้ยงควายนะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ตามชื่อรีสอร์ทเลยนะครับ ก็พ่อบ้านสามารถพาเด็กๆไปให้หญ้าควายนะครับ หรือไปถ่ายรูปเล่นกันได้ ก็จะเป็นที่สนุกสนานมากเลยล่ะครับ ห้องอาหารของที่นี่นะครับ จะสวยงามมากๆนะครับ ให้บริการทั้งวันนะครับ แต่ว่าตอนเย็นๆนะครับ บรรยากาศจะน่านั่งมากๆเลย ส่วนอาหารเช้าที่นี่มีให้เลือกหลากหลายเลยนะครับ มีข้าวต้ม มีเบรคฟาสต์ แล้วก็มีอาหารไทยอย่างเช่นน้ำพริกกะปิปลาทูนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่แตกต่างจากที่อื่นพอสมควรนะครับ เพราะส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเห็นอาหารหนักๆตอนเช้านะครับ เพื่อนๆถ้าจองที่พักที่ The Buffalo Resort นี้ ก็อย่าลืมลองรับประทานอาหารเช้าที่เป็นอาหารไทยๆดูนะครับ สำหรับราคาที่นี่นะครับ จะเริ่มต้นประมาณ สองพัน กลางๆนะครับ ไปจนถึงห้องพักระดับหมื่นต้นๆนะครับ แล้วแต่ห้องพักที่เลือกนะครับ ก็เรียกได้ว่ามีราคาหลากหลายเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆจองเร็วๆหรือล่วงหน้านานๆนะครับ รับรองว่ามีราคาพิเศษออกมาให้เห็นกันอยู่บ่อยๆครับ เพื่อนๆก็กดลิงก์ในคำอธิบายวิดีโอด้านล่างนี้ แล้วไปเลือกลิงก์ของ The Buffalo Amphawa นะครับ จากนั้นไปดูราคาพิเศษกันได้เลยนะครับ The Buffalo Amphawa Resort ก็ตั้งอยู่ถนนสมุทรสงครามบางแพนะครับ ก็อยู่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ตรงนี้นะฮะตัว จี พี เอส นำทางพ่อบ้านก็มีไว้ในคำอธิบายของวิดีโอแล้วนะครับ เพื่อนไปกดดูกันได้เลยนะครับ ต่อมาเรามาดูที่ที่สี่ The Color Resort อัมพวา The Color Resort อัมพวา อยู่ห่างจากตลาดน้ำอัมพวาเพียง ห้าร้อย เมตรนะครับ เรียกได้ว่าขนาดเดินไปถึงได้แบบสบายๆเลยละครับ เพื่อนๆแวะเช็คอินเข้าห้องพัก แล้วค่อยไปเดินเล่นที่ตลาดน้ำอัมพวาก็ยังไหวนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่อยากเดินก็ไม่ต้องกลัวนะครับ ที่รีสอร์ทเขามีรถพ่วงข้างไว้รับส่งนะครับ ก็แขกที่มาพักที่รีสอร์ทนี้ก็สามารถนั่งรถพ่วงข้างของ The Color Resort อัมพวาไปเที่ยวตลาดน้ำอัมพวาได้นะครับ ซึ่งพ่อบ้านคิดว่ามันก็สะดวกมากๆเลยนะครับ ตัวรีสอร์ท The Color Resort อัมพวานี้ไม่ได้ตั้งอยู่ริมน้ำนะครับ แต่ว่าที่นี่บรรยากาศดีนะครับ เงียบสงบนะครับ รีสอร์ทตั้งอยู่ในซอยย่อยของตลาดอัมพวานะฮะ ซึ่งถือว่าไม่ไกลจากตลาดนะครับ เดินได้นะครับ เหมาะกับการมาเที่ยวตลาดอัมพวานะครับ แล้วก็ค้างสักหนึ่งคืนนะครับ ส่วนตอนเช้าค่อยไปเที่ยวต่อที่อื่นๆนะครับ สำหรับอาหารเช้าที่นี่นะครับ มีไส้กรอกแฮมไข่ดาวให้คนละจานนะครับ แล้วก็ยังมีขนมปังปิ้งให้ปิ้งเองได้ไม่อั้นนะครับผม แล้วก็ยังมีข้าวต้มหมูสับให้ตักทานได้เองอีกด้วยนะครับผม ที่นี่นะครับมีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะเลยนะครับ แต่ว่าถ้าจะหาบรรยากาศแบบติดริมคลองที่นี่ยังไม่ตอบโจทย์นะครับ เพราะตั้งอยู่ในซอยค่อนข้างห่างจากคลองอยู่พอสมควรนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆจะสะดวกสบายตอนไปเที่ยวตลาดน้ำอัมพวานะครับ เพราะใกล้มากๆในระดับเดินไปได้เลยนะครับ สำหรับราคาที่ The Color Resort อัมพวานั้นจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณพันต้นๆนะครับ และถ้าเป็นห้องใหญ่หน่อยก็อยู่ที่ประมาณ สองพัน ต้นๆนะครับ ถือได้ว่าราคาไม่แพงนะครับสำหรับรีสอร์ทที่ตั้งอยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้นะครับ เพื่อนๆที่ต้องการจอง The Color Resort อัมพวา ก็กดเข้าไปในลิงก์ของ The Color Resort อัมพวา ในคำอธิบายวิดีโอด้านล่างนี้ แล้วไปดูวันว่างกับราคาพิเศษของ The Color Resort อัมพวากันได้เลยนะครับ The Color Resort อัมพวา ตั้งอยู่ถนนบางจากโรงเจ ตำบลอัมพวา อำเภออัมพวานะครับ ก็ตัว จี พี เอส นำทางนะครับ กับพิกัด จี พี เอส พ่อบ้านก็ใส่ไว้ให้ในคำอธิบายของวิดีโอด้านล่างนี้นะครับ เพื่อนๆกดไปดูกันได้เลยครับ ต่อมาเรามาดูที่สุดท้ายกันนะครับ Thanicha Resort Thanicha Resort เป็นรีสอร์ทติดริมคลอง อยู่ห่างจากตลาดอัมพวาแค่ สามร้อย เมตรนะครับ เรียกว่าอยู่ในตัวตลาดเลยดีกว่านะครับ แบบว่าเดินสบายๆ ก็ไปเที่ยวในตลาดได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวรีสอร์ทเนี่ยพัฒนามาจากร้านค้าที่อยู่ในตัวตลาดอัมพวานะครับ ก็อยู่จากตลาดน้ำเนี่ยก็เดินประมาณสัก สามร้อย เมตรนะครับ เรียกว่าเดินผ่านร้านค้าต่างๆ แล้วก็มาพักที่รีสอร์ทได้เลยนะครับ ที่นี่เขามีคอนเซปต์ว่าแขกที่มาพักไม่ใช่คนแปลกหน้านะครับ แต่เป็นญาติมิตรที่เพิ่งได้มาพบกันนะครับ ดังนั้นที่นี่เขาจะบริการประดุจบริการญาติมิตรนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเวลาพ่อบ้านแนะนำให้ลองไปพักสักครั้งหนึ่งนะครับผม ที่ Thanicha Resort จะมีอาหารเช้าเป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะครับ แต่ว่ามีให้เลือกไม่เยอะมาก แต่อร่อยทุกอย่างเลยนะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะไปหาอาหารเช้าในตลาดริมน้ำทานก็ได้นะครับ ก็จะได้ feel บรรยากาศแบบตลาดริมน้ำต่างจังหวัดนะครับ ก็เพื่อนๆก็พาลูกๆและแม่บ้าน ไปหาทานในตลาดริมน้ำก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ดีนะครับ หรือว่าจะทานจากในรีสอร์ทก่อน แล้วค่อยออกไปหาเพิ่มเติมในตลาดก็ยังไหวนะครับ ที่นี่นะครับคุณพ่อบ้านสามารถพาคุณแม่บ้านและลูกๆใส่บาตรพระริมคลองหน้าที่พักได้เลยนะครับ เพียงแต่เพื่อนๆแจ้งทางรีสอร์ทให้จัดเตรียมอาหาร แล้วก็ชำระเงินไว้ให้กับทางรีสอร์ทล่วงหน้านะครับ ทางรีสอร์ทก็จะจัดเตรียมอาหารสำหรับใส่บาตรให้นะครับพ่อบ้านแนะนำว่าถ้ามาพักที่อัมพวาเนี่ยต้องหาเวลาตักบาตรทำบุญกันสักครั้งนึงนะครับ เพราะการตักบาตรทำบุญกับพระที่พายเรือมาเนี่ยก็คงเป็นสักครั้งหนึ่งนะครับ ที่พ่อบ้านและก็แม่บ้านจะพาลูกๆไปใส่บาตรนะครับ คิดว่าลูกๆก็คงต้องชอบมันมากแน่ๆนะครับ ที่ Thanicha Resort เนี่ยเป็นที่พักเล็กๆนะครับ แต่ทำเลมันดีมากๆนะครับ ราคาเริ่มต้นก็พันกว่าบาทนะครับ ก็ถือว่าถูกมากๆนะครับ ดังนั้นมันจะเต็มอยู่ตลอดทั้งปีนะครับ เพื่อนๆที่ต้องการไปพักที่นี่ต้องรีบจองกันเสียแต่เนิ่นๆนะครับ เพื่อนๆสามารถกดลิงก์ของ Thanicha Resort ในคำอธิบายวิดีโอด้านล่างนี้ แล้วกดเข้าไปดูวันว่างและราคาพิเศษกันได้เลยนะครับ Thanicha Resort ตั้งอยู่ในตัวตลาดอัมพวานะครับ ก็อยู่อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนะครับสำหรับตัว จี พี เอส Latitude Longitude และก็ตัว ลิงก์สำหรับนำทางนะครับพ่อบ้านก็เอาไว้ให้ในคำอธิบายวิดีโอด้านล่างนี้นะครับ และเพื่อนๆอย่าลืมกดโหลด พี ดี เอฟ สถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดสมุทรสงครามที่พ่อบ้านเอามาแชร์ไว้ให้แล้วนะครับ ก็กดโหลดเก็บไว้ในมือถือว่าเวลาไปเที่ยวสมุทรสงครามก็สามารถกดมาได้ดูทันทีเลยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้พ่อบ้านก็คงมีห้าที่พักสวยๆ และก็บรรยากาศดีๆ ใกล้ตลาดอัมพวามาแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ และเมื่อเพื่อนๆดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็รบกวนกด Subscribe ช่อง Daddy Idea ที วี Thailand ให้กับพ่อบ้านด้วยนะครับ และเมื่อ Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาพ่อบ้านอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆขึ้น YouTube มันจะได้แจ้งเตือนไปยังมือถือของเพื่อนๆนะครับ และสำหรับวันนี้พ่อบ้านก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ